我来了。 be yeah. ในงสวรรค์เลขาพบเเต็เปิดขบวนพรอมพนักดในลังาตัดในาเทัเมืองนีเพราะนั้นจะมีบัะดับตะเมือในสิบตัวเมืองขอเปิดขบวนเรได้ขบวนพบเต็ณจมีพนักานอบุโตรเนา่ด้ว่าก็ได้เข่วมในพีีบุญกุ่ลนี้ในการแท่ภาษา์เพื่อ็เจับปี2องพปนีนี้ยางเพื่อขึ้น จากเมืองไซยบัวทองแล้วก็ยังมีเมืองบัวลาภาต่เ,าเมืองบัวลาภาในป็นเมืองหนึ่งที่มีอีอกลักษณ์โดยเฉพาะประมาณเมืองบัวลาภาในเป็นดินแดนวิลสนันครับ่งว่าเมืองบัวลาภาในจะได้มีความขวัญหวานบัวละพาดินแดนวิลสนันทุกคนเป็นเจ้าเข้าใจกันดี เล่าให้คมหวานยอดสาขยาวยอดเตากขยใหเสื้นเทียวทำน้ำรอดซัมไฟงามไม่ให้ตุ้มยากสมธรรมชาิน้าตกตาดเสียงลือถือจอมผู้พวัเป็นเพีเข้าสายผู้หลวงงามสงา่าผักน้ำพาสมคีตด,ดาวเข้าใจพัฒน,นา บัวลาภาเจริญสุขอีกคือคำขวัญของเมืองบัวลาภาเนาะวันนี้ทั้งการน้ำทั้งเมืองบัวลาภาได้นำพลาพี่น้องชาวเมืองบัวล,ลาภานั้นไดีมาห่วงบุญห่วงพุเนาะในงานบุญธรรมสถานพระธาตุสีโคตรสมองปีนี้นอกเชิญความวันนี้เป็นมือห่วงพุศลในการแห่พระศักดิ์ นอกจากเมืองโบราณแล้วแต่ยังมีเมืองหินบุญหลากเมืองหินบุญกันได้มาห่วมเช่นเดียวกันทั้งเมืองหินบุญโดยแบ่นกนันนะและ้วก็ประดาทานอยู่ในเมืองหินบุญเนาะเจ้าศรัทธาทั้งหลายก็ได้มาแห่ประสาทเฟื่องเช่นเดียวกัน สึ่งว่าเรื่องหินบูนี้มีคำขอนว่า,วาต,ตัวโค้ติ้วดินเอ็นประวัติศาสตร์วัยพระท่านหัวนาบูซาพระองค์เสร็จเก็เ็น,เนสวนอยางพลางาพ่อนพอยอผู้หินปูนหินน้ำนอสุกน้ำโออกโบคุ้นแข่ลองแก้งตาคอนแก้วขุนกอกแรลง เจ้าสถาจากเมืองฮินบุนปีนี้กับมาหลายเมื่องคุนรับก็ได้มาขึ้กันปีนี้มาคือเกาอามะแห่พัษาเพิ่งคือเกาซึ่งว่าเมื่องคุนรับเป็นเมืองดินแดนธรรมศาตรน้ำตกมตังตน้ำสนามงามมหัสจัยรทัอของรอ กุดทินันหินนำนอ,นอผู้ผามาพลังงานพัฒนาเทดอ,อินบุญเพิ่มพูนกระซิบกลับเป็นสินค้าวัดกระตึกบ้านนาทำผาสร้างเ,าเก่าแก่บ่อแห่มังมิดน,นั่นคือคำขดของเมืองปูนครต่อปีนี้จะบ่ไดละหินให้มองบ่ไดละเพาะให้ส่ายักรักษาวัด ศีสันเอกลักษณ์ทางด้านวันธรรณคิีทีของประพินีอัปเดตกกันนั้นเมืองหนองบกปีนี้อนอกจากน้ำเฝาบมอรับขอเคนมาปกักแลกวก็ยังได้มาเฮภาษาพงอยู่ก,ก็เ่าเนาะทอ่าทีงประพินี ดังนั้นตัวเมืองหนองบกมีควมขวัญว่าพัฒกรรมดินเหนียวนาดเดาเข้าเนหาเนียวอ่อนคนลำดีสมองทีล้อมูต่อสู้ดีไซน์น่าเป็นของเมืองหนองบกนอกจากเมืองหนองบกยังมีเมืองเซบยงฝั่งซ้ายเมืองเซีังซ้ก็ได้เมืองด้วยวกัน เบิ้งไฟบังไฟดิเด่นสโลปะทานงานบุญสงเพื้อเดือนสิบหกสักสรผลิตของประชาชนเผ่าภูไทยไหวพระอ,องค์จ้า เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายได้การสากเลยว่าปฏิสทอนโคมเบเลียนโดยเฉพาะห้องเ่องจาโซฟาเนื่องจาโซฟาซึ่งมาเป็นพูนคาแปดสิบลากีแล้วก็มีห,อมอห้องห้องน้ำต่อเศ้าลากีทั้งขนาด กรรมการเปิดได้แจ้งมาว่าถ้าภาคส่วนไหนมีสัทธาก็สามารถไปประสานได้ทั้งคณะกรรมการยู่ทั้งกรม,มเรียนทั้งด้านต้น้าน้า เพิ่งนี้เนาะปีนี้ถือว่ามีบรรยากาศหลายถือว่าเฮสักามห่อเฮสักามห่อถือว่าทั้งอาจารย์ผัหญ่ทั้งอาจารย์ใหญ่เพื่อนบอกว่าอัญญนนี้การเฮสักามหออพี่จะเป็นเอ่อสื้อถือทางด้านอ่าพุทธศาสนาแล้วเนะาะก็คืออ่าอิงใจพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเนองเนาะ โดยเฉพาะกันเป็นสธาจากรสวดตา่างๆสธาจากธนาคารเพราะว่ามาผู้เดียวเนาะมาพรอบครอบครัวมาพรอบคณะแต่ว่ามาฮ่วมพุทธฮ่วมพุทธสันติคือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิ็กๆนะครับ ภาษาเพิ่งนี้ถือว่าเป็นซุดที่สองซุดที่หนึ่งนั่นก็เป็นภาษาเพิ่งนักยานยนต์เนาะเซึ่งว่าเดินทางมาจากประเทศไทยเนาะและ้วก็เพิ่มด้วยนักลับเนาะที่ว่าได้แห่ภาษาเพิ่งไปหนึ่งสุดไปเที่ยงแล้วอันนี้เป็นซุดที่สองในซุดที่สองนี้ก็ถือว่ามีเจ้าพล้ศรทัทธา หลายส่วนเนาะที่ใ้ห่วงในสุดที่แล้วเพราะดังน,นั้นก็นยังมีอีกสุดหนึ่งเนาะยังมีอีกสุดหนึ่งดังนั้นอ่าพี่น้องในอ่าซีฟตัวเมือ,องเคยขบวนสาวเคยขบวนสาวตักแฝว,วนต่างประเทศเนาะถือว่าในปีนี้ถือว่าบุญเนาะบุญผู้สน,นิทหลายเพราะว่าได้การแข่งประาทพวนี้มีหลายสุดมีหลายมีหลายขบวนเนาะ